สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้สาวสล็อตนะจ๊ะ ใครยังไม่ได้ติดตาม ติดตามให้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะ ช่องผู้สาวสล็อตคนดีคนนี้นะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อ ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ มาเริ่มกันเลยนะ bet ห้า auto สิบครั้งนะคะ ทุนมาที่แปดร้อยบาทเด้อท่านผู้ชม เปิดเทอร์โบด้วยนะคะพี่ๆค่ะ เรื่อยๆวันนี้ปล่อย auto เรื่อยๆเลยนะคะ จะหมานจะคือไหม ช่วงนี้แมวแจกจริงไหม <laughs> เมื่อวานไม่ได้ไง วันนี้เลยมาเอาคืนจะได้หรือเปล่า มาทุนแปดร้อย อุ๊ย เข้าฟรีจ้า scatter ห้าตัวนะคะท่านผู้ชม โอ้ย เข้าฟรีจ้า เข้าฟรีจ้า สิบสองครั้งเริ่มเลย อุ้ย นึกว่าจะฟรีในฟรีนะคะ เห็นทองทอง เห็นทองทองก็ว่าแม่น scatter ไปเบิดเลยนะ ใครยังไม่ได้กดกระดิ่งนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ให้ด้วยเด้อ เวลาลงคลิปจะได้มาฟังมาดูกันทุกคนเลยนะคะ มันจะแจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์ทุกท่านเลยนะเออ นี่ เออเฮือสี่สิบแปดบาทอยู่เด้อ ถึงร้อยไม่เอา จะจ่ายถึงร้อยหรือเปล่านะคะ ใครอยากดูเกมไหนนะคะ อยากให้ทำสูตรไหนให้ดูสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยเด้อ นี่ สองร้อยสิบหกบาทจ้า คูณยี่สิบ เอ้ย สามร้อยจ้ะพี่จ๋า พัดไม่เข้าแถวแรก โอ้ย เสียดายนะคะ ห้าร้อยสิบหกบาทอยู่เด้อ อีกสองครั้งคูณยี่ไปแล้วจ้า นี่ สามสิบบาท คูณยี่สิบสองนะคะ เลยอีกครั้งหนึ่ง อุ้ย เข้าปั้นไม่เข้านะ เออ แถวสองนะคะ ได้อยู่หกร้อยสิบสองบาท รางวัลรวม bet ห้าบาทเข้าฟรีนะคะ ซ้ำไปอีก auto สิบครั้งจ้ายังไม่ปรับ bet เด้อ นี่ตัวคูณหกเลย เอ้ย เลิศ ติดิก อืม เจไม่เข้าแถวสองนะคะ พี่พี่ขา ไม่งั้นไหลๆแล้วนะ ไม่งั้นคอมโบไหลๆเลยนะคะ ไปอีก ไปอีกลูก อีกสิบครั้ง อ่ะ เดี๋ยวค่อยปรับ bet นะคะ อยู่ที่ bet ห้าไปก่อนเด้อพี่ๆเด้อ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ หรือว่าถ้าใครจะตามจริงๆก็นิดๆหน่อยๆพอนะคะ เพราะว่าอีฉันก็เล่นทุกวัน จะไปบอกใครว่าห้ามเล่นอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ มันเป็นความสุขส่วนตัวใครของใครของมันนะคะ เออ เอาไปสามสิบครั้งไป มันเป็นความสุขส่วนตัวใครมันนะคะพี่พี่ขาว่าแต่ไม่ไปหยิบไม่ไปยืมไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่มีใครว่าเราได้นะ เอาจริงๆ เออ อุ๊ย ปาดหมดแผงคูณแปด เอ้ย สองร้อยหกสิบบาทจ้า นี่ได้อีกคูณสิบสองเข้าไป ติดอีกดู เอ้ย ได้อยู่ท่านผู้ชม สิบเข้าไหมแถวแรก เรียบร้อย เออ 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 scatter ไหลลงมาเลยลูก สามตัวรวด โอ้ย เดินลุ้นต่อนะคะ เอา scatter เริ่มมาแล้วท่านผู้ชม เข้าฟรีไหมโอ้ย นิ่งแล้วนะคะ ได้มาอยู่หกร้อยสามสิบห้าบาท ไม่เข้าฟรีก็เหมือนได้เข้าฟรีนะคะท่านผู้ชม ไหลมากแม่ คูณสี่จ้า คูณสี่เข้าไปอีก เออ นี่ เออ เออ ยังอยู่ที่เบทห้านะคะพี่พี่คะ ทุนเรามาที่แปดร้อยนะ บวกสักหมื่นหนึ่งได้ไหมอะ ตอนนี้ก็บวกมาแล้วพันเอ็ดนะคะพี่พี่คะ คูณสี่เข้าไปจ้ะ นี่ได้แซลมอนเจ็ดบาทท่านผู้ชม ปรับเบ็ดดีไหม เออ อ่ะสักสิบนะคะ ออโต้ไปเลย ไม่กดเอง กดเองแล้วมันไม่หมาน ต้องปล่อย auto นะคะ สำหรับใครที่แบบรู้สึกกดเองแล้วหมานก็ว่ากันไม่ได้เด้อ นี่ scatter อีกสองช่องลูก เข้า เข้า เอ้ย เรียบร้อยจ้า สิบครั้งเนี่ย เริ่มเลย นะ ยังนิ่งอยู่ ยังนิ่งอยู่ ไม่รู้เป็นอะไรแบบเวลากดเองแล้วมันไม่เข้า มันไม่อะไรเลยท่านผู้ชม แต่พอเปิด auto แล้วมันไหลโคตรดี เข้าฟรีเลยเนี่ย เอ้ย เลิศนะคะ bet สิบบาทด้วยท่านผู้ชม จะจ่ายเท่าไหร่เอ่ย คูณแปด อุ๊ย ตัวคูณมาเพิ่มเป็นแถบเลยฮะ นี่ สามสิบสอง บาท เขาเขาปั้นไปเออ ร้อยเก้าสิบสอง บาทนะคะ ตัวคูณก็ยังจะมาเพิ่มอยู่ คูณดีอิลิเกมนี้ คูณดีจริงๆนะคะ สองร้อยยี่สิบสี่ บาทรางวัลก้อนโต คูณสิบแปดแล้วเหลืออีกสามครั้ง โอ้ สี่ครั้งนะคะ อันนี้ครั้งที่สี่ มา ครั้งที่สามว่าไง เออ คูณยี่สิบสี่แล้วลูก นี่ เอาเข้าไปอีก เข้าฟรีในฟรีไปเลย เอา อีกสองครั้งนี่ อุ๊ย เรียบร้อยจ้า เข้าฟรีในฟรีนะคะพี่พี่ขา ได้ต่อชีวิตไปอีก เป็นสิบสองครั้งคูณยี่สิบสี่แล้วนะ เออ ไม่ธรรมดานะคะ เกมแมววันนี้นะ ยิ้มออกเลยฮะ ท่านผู้ชม ยิ้มออกแล้ววันนี้ ถ้าจะเข้าฟรีจุกขนาดนี้นะคะ มันต้องจ่ายบ้างแหละ เออ นี่ไง มาแล้วฮะ เออเฮอ สิบห้าบาทก็ยังดีเอา คูณสามสิบแล้วนะคะ นั่น เก้าสิบหกบาท คูณสามสิบสองแล้วค่ะท่านผู้ชม เหลืออีกเจ็ดครั้งนะคะ นี่ เออ เฮอ เลิศ นั่นติดอีกตัวคูณสามสิบแปดแล้วท่านผู้ชม อีกห้าครั้งนะคะ ตัวคูณไปสามสิบแปดแล้วเด้อ อันนี้ได้เท่าไหร่ แปดร้อยสิบสองบาทนะคะ โอ้ เลิศ คูณสี่สิบแล้วท่านผู้ชม เหลืออีกสามครั้ง โอ้โห ตัวคูณมาแบบจุก จะจ่ายไหม เอา จะกล้าจ่ายหรือเปล่า คูณสี่สิบหกอะท่านผู้ชม โอ้ อีกครั้งหนึ่งสุดท้าย เออ ได้อยู่เว้ย คูณห้าสิบนะคะ ได้มาหนึ่งร้อยบาท อุ้ย สวย สวยเลย คูณห้าสิบเลยนะคะ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเกมแมวนะ ได้รางวัลรวมมา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ มาต่อออโต้ต่อข้างนอกท่านผู้ชม ปรับเบ็ดจักหน่อย ยี่สิบนี่แหละอะ ออโต้ไปเลยจะสิบครั้ง หวังเงินหมื่นอยู่เด้ ทำเป็นเล่นไป เออเฮือ นี่ เข้าฟรีเบ็ดยี่อาจจะมีแตกหมื่นนะท่านผู้ชมไม่แน่ มาภาวนาให้นางเข้าฟรีกันนะคะ ฝากติดตามรับชมผลงานด้วยเด้อช่องผู้สาวสล็อตนะคะพี่พี่ขา ฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจนะ ใครอยากเข้ากลุ่มบอกเวลาดีๆนะคะ หรือกลุ่มมาโซมาเลกันได้เลย ตามลิงก์ข้างล่างเลยนะคะพี่พี่ขา ทักถามแอดมินได้เลยว่าขอเข้ากลุ่มหน่อยว่างี้นะ เออ หรือว่ามี มีตามคลิปข้างล่างอ่ะ เอ เอ ตาม ตามลิงก์ข้างล่างเลยนะคะพี่พี่ขา แบบว่ามันจะมีบอกเลยทั้งกลุ่ม Facebook กลุ่ม ไลน์ เออ เยอะแยะนะคะ หรือว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวของอีฉันก็ได้อยู่ข้างล่างนะจ๊ะพี่จ๋า พัดเข้าไหมโอ้ยบ่เข้า เบ็ดยี่นะเนี่ย เบ็ดยี่นะเนี่ย เอาอีกสักนิดเอา จะปรับ bet เอา auto ไปก่อนเดี๋ยวค่อยปรับ bet นะคะ โสตายเออ เออเออเออเกือบร้อยมาได้อยู่ เรื่อยๆไหลๆลูก ขอกำลังใจด้วยนะคะพี่ๆค่ะ ใครไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรก็ขออีโมจิรูปหัวใจหน่อยเด้อ bet ยี่นะคะถ้าไม่คือเราปรับ bet อีกอะ จ่ายเบาอะ ไม่ค่อยจ่ายเลย bet ยี่ นี่อ่ะว่านางไม่ได้นะโอ้ยถ้าซูชิเข้านี่จะย่องคักๆเลย จะชมแบบสุดๆเลยนะคะย่องพะนะ bet สามสิบค่ะ auto ไปสิบครั้งเด้อ ว่าสิเอาเงินหมื่นแหม่ได้บ่บ่ได้สิไปแล้วเด้ ถ้าไม่ได้อะไรจะไปแล้วนะเออ โอ้ย bet สี่สิบดูดูเอา auto ไปสิบครั้งค่ะ โซตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยหมดแผงนี้เออเฮ้อโอ้โหสามหมื่นสี่ท่านผู้ชม bet สี่สิบนะคะโอ้ยจุกจุก จุกจริงอะไรจริงนะโอ้โห bet สี่สิบนะคะท่านผู้ชม นี่มาสามหมื่นกว่า บ้าบอคอแตกโอ้ย แบบกำลังจะถอดใจเลยว่าแบบวันนี้บวกแค่พันสองพันนะคะ ได้อยู่สามหมื่นนะคะท่านผู้ชมจุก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 วันนี้ หมด auto นี้ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะวันนี้แบบว่า แอบจุกอยู่นะท่านผู้ชมทุนมาที่แปดร้อยบาทนะคะบวกมาสามหมื่นกว่าโอ้โห ฟินมากแม่วันนี้ไปแล้วนะฝากติดตามรับชมผลงานด้วยเด้อ ช่องผู้สาวสล็อตนะคะพี่ๆค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ